ถ้าอยากพ้นทุกข์จงอย่าวนรู้ไหม ถ้าเราอยากพ้นทุกข์เราอย่าวน วนเรื่องนั้นนะเรื่องเดิมๆ ถ้าเราวนวนวนไปเรื่อยๆ เรื่องนั้นนะมันจะมากขึ้นทวีพลัง ความรุนแรง และทับท่วมอยู่ในความรู้สึก จะไปทางไหนจะอยู่ที่ไหนเรื่องนั้นจะอยู่ในห้วงความคิดเราตลอดเวลาเลย เพราะว่าเราไปวน การที่เราหมุนวนกับความคิดเรื่องใดก็ตามที่เป็นเรื่องลบเรื่องทุกข์ มันจะวนไปในลักษณะดิ่งลงดูดลงเหมือนวังน้ำวน มันจะดูดจิตเราลงไปข้างล่างและต่ำลงไปเรื่อยๆ จิตตก แล้วขึ้นได้ยากมากๆเลย แต่สิ่งที่จะทำให้เราขึ้นมาจากจิตที่ตกได้ คือหนึ่งฟังธรรม สองพูดคุยธรรมะ สามเก็บไปคิดต่อ หรือที่เรียกว่าโยนิโสมนสิการ ถ้าเราฟังธรรมฟังมากๆมากๆเราจะมีปัญญาเป็นตัวที่สว่างอยู่ในใจเรา แล้วมันจะไปดันไอ้จิตตกเมื่อกี้ ดันออกไป และจิตเราจะขึ้นมาจากดิ่งที่ตกลงไป ถ้าเราฟังธรรมมากกว่าวนความคิดลบ วน วนธรรมะ วนไปวนมา ติ๊กต็อก แม่มีสอง user นะ มีงามพิมพ์พุทธลีลาธรรมะช่องที่หนึ่ง แล้วก็งามพิมพ์พุทธ ลีลาธรรมารมณ์ มีสองช่อง ฟังวนไป แล้วปัญญาจะสว่างออกจากความทุกข์ได้ วนสิ่งไหน สิ่งนั้นขึ้น ถ้าวนธรรมะ ฟังธรรมะ จิตจะสูงขึ้น วนขึ้นไปทางสูงขึ้น แต่ถ้าฟังความทุกข์จิตจะวนลงไปตกดิ่งอยู่ข้างล่าง วนดิ่งและดูด ลึกตกต่ำลงไป แล้วพรที่เราอธิษฐานไม่มีวันที่จะเป็นจริงนะ เพราะว่าจิตเราตก เราจะได้รับพรที่เราปรารถนาหรือความดีงามที่เราอธิษฐานอะไรก็ตาม จะได้รับตอนที่เราจิตเราดี จิตเราขึ้นมา จิตสว่างทางใจเปิด ทางชีวิตเปิด โลกธาตุเปิด ชีวิตจะดี อย่าไปคิดลบคิดร้าย ไม่มีชีวิตใครหรอกนะที่จะเจอแต่เรื่องดีๆ ทุกอย่างมันไม่บังเอิญมันเกิดแต่กรรมเก่าของเรา เพราะฉะนั้นกรรมปัจจุบันเนี่ยทำกรรมดีให้มากกว่าวิบาก ทำความดีให้มากกว่าวิบาก ความดีก็มีสี่อย่าง หนึ่งรักษาศีล สองดูแลพ่อแม่บุพการีผู้มีพระคุณ วัดวาอารามและผู้ทุกข์ยากเดือดร้อน สามลดกิเลสตัวเรา ยิ้มยอมหยุดเย็นอภัยเข้าใจและเมตตา สี่ปล่อยสัตว์หน้าเขียงทุกวัน ตามเพจต่างๆก็มี ทำแบบเนี้ยทุกวันทุกวัน เป็นการ ทวีความดี ทวีความดีสี่ขา ศีล ดูแลพ่อแม่ ช่วยผู้ทุกข์ยากเดือดร้อน สาม ลดกิเลส ยิ้มยอมหยุดเย็นอภัยเข้าใจและเมตตา สี่ ปล่อยสัตว์ให้ชีวิตสัตว์ วนอย่างเงี้ยสี่ความดี ให้มากกว่าวิบาก วิบากไม่รู้มากแค่ไหนทุกข์ยากเหลือเกิน แล้ววนอยู่กับการฟังธรรมะเข้ามาดันใจที่ตกจำไว้นะ จิตตกเพราะเราวน วนแล้วดิ่งลงนรก นรกใจ แต่ถ้าฟังธรรมะขึ้นมาจิตจะลอยขึ้นลอยขึ้น อยู่เหนือความทุกข์ได้ในที่สุด นะ